เห็นในคลิปของจีนเขาเอาข้าวเหนียวมาเสียบไม้ขายน่ากินมาก วันนี้ป้าหนึ่งเลยขอเอาขนมแบบไทยๆมาเสียบไม้ขายดูบ้างค่ะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย ตัวแรกจะเป็นรสใบเตยกล้วย หรือเรียกง่ายๆว่าข้าวต้มมัดนั่นแหละนำถั่วดำมา 50 กรัม ล้าง 2-3 น้ำ เปิดน้ำใส่ให้ท่วม จากนั้นแช่ทิ้งไว้เป็นเวลา 4 ชั่วโมง นำถั่วที่แช่แล้วล้างน้ำ 1-2 รอบ เทถั่วใส่หม้อ เติมน้ำลงไปให้ท่วมถั่ว นำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟกลางต้มเป็นเวลา 30 นาทีหรือจนกระทั่งสุกแล้วก็นิ่ม ถ้าใครมีฝาหม้อเนี่ยปิดฝาหม้อด้วยก็ได้นะคะ แล้วแวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะ ถ้าในระหว่างที่ต้มน้ำแห้งสามารถเติมน้ำเพิ่มได้นะ เมื่อครบ 30 นาทีลองตักถั่วขึ้นมาแล้วบี้ดูค่ะ ถ้าถั่วสุกนิ่มบี้ง่ายแบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว เทลงกระชอนให้สะเด็ดน้ำแล้วพักไว้ก่อน นำข้าวเหนียวเขี้ยวงูมา 350 กรัม ป้าใช้ตัวนี้นะคะ ซื้อมาจากโลตัส ใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ ล้างข้าวเหนียว 2-3 รอบ นำข้าวเหนียวที่ล้างแล้วมาเทใส่ภาชนะ เติมน้ำลงไปให้ท่วม แช่ข้าวเหนียวทิ้งไว้เป็นเวลา 2 ชั่วโมง ถ้าแช่น้อยกว่านี้ข้าวบางเม็ดมันจะไม่ค่อยสุกนะคะ ถ้าแช่นานกว่านี้ระวังข้าวเหนียวมันจะเละเกินไป เมื่อครบ 2 ชั่วโมง นำข้าวเหนียวมาเทใส่กระชอน พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ นำกะทิมา 300 กรัม เทใส่กระทะ ใส่น้ำใบเตยลงไป 150 ml น้ำใบเตยอันนี้ป้าได้มาจากการใช้ใบเตย 8 ใบนะคะ ล้างหั่นเป็นท่อนเล็กๆ แล้วปั่นกับน้ำ 180 ml จากนั้นกรองแล้วก็ตวงมาใช้งาน ใส่เกลือ 8 กรัม หรือ 1 ช้อนชาครึ่ง แล้วก็ใบเตยสัก 6 ใบ นำขึ้นตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนมาทางอ่อน คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือด สีที่เห็นอยู่นี้มาจากใบเตยล้วนๆเลยนะคะ ป้าไม่ได้เติมสีเพิ่มเลยนะเนี่ย เมื่อส่วนผสมเริ่มเดือดใส่ข้าวเหนียวลงไป จากนั้นใช้ไฟอ่อนค่ะ ผัดเป็นเวลา 20 นาที ป้าป้า ถ้าเพิ่มเวลาแช่ข้าวเหนียวแล้วไม่ผัดได้ไหมอ่ะ เปลืองแก๊ส ป้ากลัวว่าข้าวเหนียวมันจะไม่ค่อยสุกอะค่ะ เนื่องจากว่าตอนนึ่งเนี่ยเราจะเทข้าวเหนียวลงไปในพิมพ์ค่อนข้างหนานะ ถ้าผัดข้าวเหนียวด้วยแบบนี้สุกชัวร์ตอนผัดเบาๆนิดนึงนะคะ ระวังเมล็ดมันจะแตกหักเยอะ เมื่อผัดผัดไปข้าวเหนียวเขาจะค่อยๆแห้งขึ้น หลังครบ 20 นาทีลองหยิบเมล็ดข้าวเหนียวมาชิมดูนะคะ เมล็ดข้าวเหนียวเนี่ยควรจะเกือบสุกแล้วนะ อาจจะมีกรุบๆอยู่บ้างนิดหน่อย เติมน้ำตาลทรายลงไป 120 กรัม ผัดด้วยไฟอ่อนอีก 5 นาทีเพื่อให้น้ำตาลทรายละลาย เทใส่ชามพักทิ้งไว้จนกระทั่งอุ่นแล้วหยิบใบเตยออก ป้าไม่รอให้อุ่นได้ไหมอ่ะ หยิบใบเตยออกเลยได้ไหม ก็ได้นะคะ ระวังร้อนนิดนึงแล้วกัน ใส่ถั่วดำต้มที่เตรียมไว้ลงไป ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเบาๆ นำถาด 8x8 นิ้วมาปูรองด้วยกระดาษไขให้ทั่ว ตัวกระดาษให้ตัดสูงเกินขอบของพิมพ์ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ จะได้หยิบขึ้นมาง่ายๆนำข้าวเหนียวที่ผสมเตรียมไว้ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งแล้วเกลี่ยให้ทั่ว นำกล้วยน้ำว้าสุกมา 3 ลูกปอกเปลือกออก กล้วย 1 ลูกป้าจะตัดแบ่ง 4 วางกล้วยที่หั่นแล้วเรียงลงไปในถาด นำข้าวเหนียวที่เหลืออยู่อีกครึ่งหนึ่งมาโปะลงไปแล้วเกลี่ยให้เรียบ นำน้ำใส่ซึ้งตั้งไฟต้มจนกระทั่งเดือด น้ำในซึ้งต้องเยอะนิดนึงนะคะ จากนั้นนำข้าวเหนียวลงนึ่งบนน้ำเดือด ใช้ไฟแรงนึ่งเป็นเวลา 30 นาที หลังครบเวลานำขนมออกมาจากซึ้ง จับขอบกระดาษไขยกขึ้น วางขนมพักไว้บนตะแกรงจนกระทั่งอุ่น เพราะว่าถ้าตัดตอนร้อนๆมันตัดยากค่ะ จากนั้นนำขนมมาตัดโดย 1 ถาดป้าจะตัดแบ่งเป็นทั้งหมด 12 ชิ้น ด้านหนึ่งป้าจะตัดแบ่ง 6 กลับด้านแล้วก็ตัดแบ่งครึ่ง ใช้มือชุบน้ำให้พอหมาดๆ หยิบข้าวเหนียวขึ้นมา จัดการเสียบไม้ ไม้ที่ป้าใช้จะเป็นขนาด 18 เซนซื้อมาจากแมคโคร เสียบลงไปตรงกลางของข้าวเหนียวค่ะ และเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวเหนียวแต่ละชิ้นติดกัน นำใบตองมาฉีกให้เป็นแถบ วางข้าวเหนียวลงไปบนใบตองแบบนี้ เสร็จแล้วจ้ากินได้ ถ้าใครอยากตกแต่งเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะตัดกล้วยเป็นชิ้นวางไว้ที่ด้านบนของข้าวเหนียวก่อนนึ่งก็ได้นะคะ หรือจะใช้เป็นลูกเกดถั่วดำอะไรก็ได้ค่ะ ป้าหนูไม่มีถั่วดำหนูไม่มีน้ำใบเตยไม่ใส่ได้ไหมได้นะคะ อย่างที่เห็นอยู่นี้ป้าใช้สูตรเดียวกันกับที่ทำให้ดูเลยค่ะ เพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากน้ำใบเตยเป็นน้ำเปล่าแล้วก็ไม่ใส่ถั่วดำป้าหนูไม่ใส่กล้วยได้ไหมอ่ะไม่มีกล้วยเหมือนกันก็ได้จ้ามาดูรสที่2อัญชันข้าวโพด จริงๆทำเหมือนกับตัวรสใบเตยนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนจากน้ำใบเตยเป็นน้ำเปล่าแล้วก็ใส่ดอกอัญชันกับสีฟ้า รวมถึงเปลี่ยนจากกล้วยเป็นข้าวโพด ใครไม่อยากดูซ้ำกดดูเฉพาะสูตรใต้คลิป หรือกดเลื่อนไปดูการคำนวณต้นทุนช่วงท้ายคลิปได้เลยค่ะ นำข้าวเหนียวเขี้ยวงูมา 350 กรัม ล้างน้ำ 2-3 รอบ นำข้าวเหนียวที่ล้างแล้วมาใส่น้ำให้ท่วม แช่น้ำทิ้งไว้เป็นเวลา 2 ชั่วโมง เมื่อครบ 2 ชั่วโมง เทน้ำทิ้ง พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำ นำกะทิ 300 กรัม เทใส่กระทะ ตามด้วยน้ำ 150 ml เกลือ 8 กรัม หรือ 1 ช้อนชาครึ่ง ใบเตย 6 ใบ ดอกอัญชันแห้ง 30 ดอก ตั้งไฟอ่อน คนๆๆจนกระทั่งส่วนผสมเริ่มเดือด ตักดอกอัญชันออก กดกดกดคั้นเอาน้ำอัญชันออกมา ถ้าสีที่ได้ดูจืดไปสามารถหยดสีผสมอาหารสีฟ้าเพิ่มลงไปได้ คนให้เข้ากัน ใส่ข้าวเหนียวที่สะเด็ดน้ำดีแล้วลงไป ใช้ไฟอ่อนผัดเป็นเวลา 20 นาที เติมน้ำตาลทรายลงไป 120 กรัม จากนั้นผัดด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา 5 นาทีเพื่อให้น้ำตาลทรายละลาย เทใส่ชามพักทิ้งไว้ให้อุ่น หยิบเอาใบเตยออก จากนั้นนำเมล็ดข้าวโพดดิบมาค่ะ ใส่ลงไป 200 กรัม หรือใช้ข้าวโพดประมาณ 1 ฝักนะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากัน นำถาดขนาด 8x8 นิ้วมาปูรองด้วยกระดาษไขให้ทั่ว ขอบของกระดาษให้สูงเลยพิมพ์ขึ้นมานิดนึง เทข้าวเหนียวที่ผสมเรียบร้อยแล้วลงไป เกลี่ยเกลี่ยให้ทั่ว ต้มน้ำในซึ้งจนกระทั่งเดือดจัด จากนั้นค่ะนำขนมลงนึ่งด้วยไฟแรงเป็นเวลา 30 นาที นำขนมออกจากซึ้ง จับขอบกระดาษยกขนมขึ้น วางพักผึ่งบนตะแกรงจนกระทั่งอุ่น ตัดแบ่งเป็น 12 ชิ้น ก่อนที่จะจับขนมแนะนำให้เอามือจุ่มในน้ำสะอาดให้พอหมาดๆก่อนด้วยนะคะ ขนมจะได้ไม่ติดมือ เสียบไม้กินได้ ถ้าใครมีมะพร้าวทึนทึก สามารถนำข้าวเหนียวที่เสียบไม้แล้วเนี่ยมาคลุกกับมะพร้าวทึนทึกที่ขูดเป็นฝอยๆได้นะคะ อร่อยไปอีกแบบ มาต่อที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบตัวรสใบเตยกล้วย ต้นทุนจะอยู่ที่ 60 บาท 80 สตางค์ต่อสูตร 1 สูตรถ้าทำได้ 12 ไม้ ต้นทุนวัตถุดิบต่อไม้จะอยู่ที่ 5 บาทกับ 7 สตางค์ ต้นทุนอันนี้ยังไม่รวมมะพร้าวขูดนะ ถ้าเป็นรสอัญชันข้าวโพด ต้นทุนวัตถุดิบต่อสูตรจะอยู่ที่ 67 บาท 40 สตางค์ ถ้าตัดได้ 12 ไม้ ต้นทุนวัตถุดิบต่อไม้ก็จะอยู่ที่ 5 บาท 62 สตางค์ ยังไม่รวมค่ามะพร้าวขูดเช่นกัน ต้นทุนที่คิดให้ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะอื่นๆ สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีจ้า